ช่วงนี้กลับมาติดตามรู้ทันน้ำนะคะ นอกจากการฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำในพื้นที่ภาคเหนือที่เริ่มดำเนินการในหลายพื้นที่แล้วนะคะ หลายจังหวัดในพื้นที่ปลายน้ำก็เร่งซ้อมแผนเผชิญเหตุน้ำท่วมนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์จริง ติดตามในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ การปลูกป่าในพื้นที่ต้นน้ำเป็นสิ่งที่ทุกหน่วยงานในหลายจังหวัดกำลังเร่งดำเนินการให้เป็นรูปธรรมค่ะ นอกจากจะมีหน้าที่รักษาอธิปไตยแล้ว วันนี้ทหารยังเดินหน้าในการฟื้นฟูต้นน้ำร่วมกับจังหวัดพะเยาด้วยค่ะ มีการปลูกต้นไม้อาทิราชพฤกษ์ต้นสักและมะค่าโมงกว่า 5,000 ต้น บนพื้นที่ 50 ไร่ ที่บริเวณม่อนโป่งหิน บ้านสันป่างิ้วหมู่ 12 ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ตามโครงการปลูกป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งจังหวัดพะเยากำหนดปลูกทั้งสิ้นจำนวน 80,000 ต้น และจะแล้วเสร็จภายในต้นเดือนสิงหาคมนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพื่อการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหามหาราชินี และฟื้นฟูป่าต้นน้ำด้วยค่ะ จังหวัดพะเยามีพื้นที่ 6,335 ตารางกิโลเมตร มี 9 อำเภอ 68 ตำบล 790 หมู่บ้าน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมีนโยบายที่จะปลูกป่าทดแทนของเดิมให้ครบทุกพื้นที่ค่ะ หากเป็นไปตามแผนที่ทางจังหวัดกำหนด คาดว่าอีก 5 ปี ป่าต้นน้ำในพื้นที่จังหวัดพะเยา จะเริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการพระราชดำริในการจัดการและรักษาป่าต้นน้ำกันค่ะ
เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแปรพระราชฐานในจังหวัดเชียงใหม่ และเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรชีวิตของคนบนดอยเมื่อ 30 ปีที่แล้ว พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยและเห็นใจชาวเขาที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการปลูกฝิ่น ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย พระองค์จึงพระราชทานพระราชดำริให้หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง แก้ปัญหาดังกล่าว โดยสร้างอาชีพให้แก่ชาวเขาด้วยการปลูกพืชเศรษฐกิจเมืองหนาว อาทิ ปลูกท้อ แอปเปิล และสาลี่ ทดแทนการปลูกฝิ่น ขณะเดียวกันโครงการหลวงยังได้ศึกษาค้นคว้าทดลองการปลูกพืชเมืองหนาวบนพื้นที่สูงอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาด้านต่างๆไปพร้อมกัน โดยเฉพาะการนำพืชหลักซึ่งเป็นไม้ยืนต้นเช่นกาแฟมะคาเดเมียนัทและวอลนัท ปลูกเสริมในพื้นที่เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ อีกทั้งเพิ่มรายได้ให้ชาวเขาทำมาหากินอยู่กับที่ เลิกทำไร่เลื่อนลอย ส่งผลให้หยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่าลงได้
รอบรู้กับสบอช.วันนี้จะพาไปดูการซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองกันค่ะ โดยใช้คลองซึ่งเป็นพื้นที่น้ำหลากตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเป็นสถานที่ในการฝึกซ้อมค่ะมีการนำเรือขนย้ายผู้ประสบเหตุออกจากพื้นที่และใช้การเคลื่อนย้ายโดยรถยนต์ของหน่วยกู้ภัยจากนั้นก็จะมีการแจ้งเตือนภัยด้วยสัญญาณเตือนภัยแบบนี้ค่ะ ดูการซ้อมอย่างขมักเขม้นแบบนี้แล้วเราก็เชื่อนะคะว่าหากเกิดสถานการณ์จริงน้ำท่วมอ่างทองเหมือนปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็น่าจะช่วยชีวิตชาวบ้านได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ แผนเผชิญเหตุที่อ่างทองนี้นะคะเป็นแผนเผชิญเหตุเดียวกับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีการสาธิตให้นายกรัฐมนตรีได้ชมระหว่างการตรวจติดตามผลการดำเนินงานและการเตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งนอกจากจังหวัดอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาที่จะต้องฝึกซ้อมแล้วทุกจังหวัดก็จะต้องฝึกซ้อมแบบนี้เพื่อให้เกิดการตื่นตัวเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะเรียนรู้ไปกับน้ำพร้อมๆกับเราในรู้ทันน้ำ Water Watchdog สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ